ไลค์เพจปังสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการใช้งานตัวระบบไลค์เพจปังกันนะคะ ก็คือเชิญคนที่มากดไลค์โพสต์ของเรานะคะ ให้มากดไลค์เพจของเรานั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้พี่ๆเข้ามาที่หน้าเพจของเราแบบนี้ก่อนนะคะ เปิดเป็นโปรไฟล์เพจเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกโพสต์ที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อพี่ๆได้โพสต์ที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ให้พี่ๆนะคะ คลิกเข้าไปดูจำนวนคนที่กดไลค์ตรงนี้ได้เลยนะคะสำคัญเลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาให้รายชื่อทั้งหมดนะคะ โหลดเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ให้โหลดขึ้นมาทั้งหมดเลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เมื่อเราใช้ระบบนะคะ ตัวระบบจะเชิญแค่คนที่มี list รายชื่ออยู่ในนี้เท่านั้นนะคะ คนที่ยังไม่ได้โหลดหรือว่าอยู่ข้างล่างสุดแบบเมื่อกี้นะคะ ระบบจะไม่ส่งคำเชิญค่ะ เลื่อนลงมาให้สุดแบบนี้ก่อนนะคะ เมื่อเราเลื่อนสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้พี่ๆนะคะ เปิดระบบไลค์เพจปังขึ้นมาค่ะ ที่จะเป็นตัวลิงสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ตัวระบบนะคะเขาก็จะให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านของเรา พี่ๆก็สามารถใส่ user แล้วก็รหัสผ่านลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าระบบจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเมื่อพี่ๆเปิดจำนวนคนที่กดไลค์ขึ้นมาแล้วนะคะ แบบนี้และเลื่อนลงมาด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้รายชื่อขึ้นครบแล้วเนี่ยพี่ๆสามารถกดเริ่มเชิญที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ตัวระบบเขาก็จะขึ้นว่ากำลังทำงานอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ระบบเขาก็จะกำลังทำการเชิญให้คนที่มากดไลค์โพสต์ของเรานะคะ มากดไลค์เพจของเรานั่นเองค่ะคำแนะนำนะคะหนึ่ง Facebook นะคะ ห้ามเชิญเกิน สี่ร้อยห้าสิบ คำเชิญต่อวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเชิญครบทั้ง สี่ร้อยห้าสิบ คำเชิญเรียบร้อยแล้ว ให้นำ Facebook นี้นะคะ พักตัวก่อน ยี่สิบห้า ชั่วโมงเต็มนะคะ แล้วค่อยนำกลับมาเชิญใหม่ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะ อยากจะเชิญเกินวันละ สี่ร้อยห้าสิบ คน ก็ให้นำ Facebook ส่วนตัวอื่นนะคะ ที่เป็นผู้แก้ไขและผู้ดูแลของเพจนี้เหมือนกัน มาเชิญต่อในวันเดียวกันได้เลยนะคะ แต่ว่าคำแนะนำก็คือไม่ควรเกิน สี่ร้อยห้าสิบ คำเชิญต่อวันนะคะ เมื่อเชิญเสร็จแล้วนะคะ ระบบเขาก็จะขึ้นให้เลยนะคะ ว่าเชิญสำเร็จกี่คนนะคะ ตรงนี้ก็จะเชิญสำเร็จทั้งหมด สี่สิบแปด คนนะคะ เพราะว่ามีคนที่ไม่สามารถเชิญได้ก็คือจะขึ้นเป็นกำลังติดตามแบบนี้ ระบบจะไม่สามารถเชิญได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานไลค์เพจปังระบบเชิญคนมาถูกใจเพจของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ